ฉันบอกแล้วไงว่าให้ปิดกล้องวงจรปิดแล้วเอาของขึ้นไปให้ฉัน
ลุงจะทำอะไรอ่ะ
ลุงไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ไม่มี
ฮะ แล้วมันหายไปไหนพี่ออย
ลุงรปภ ลุงรปภไปแน่เลย
น้องดาววีคิดสมาย
ที่สาขารังสิตน่าจะมีการทุจริต ฉันเลยส่งคุณไปหาหลักฐาน ก่อนที่สำนักงานใหญ่จะเข้าไปตรวจสอบเอง
ครับท่านรอง
แต่ถ้าคุณไปสภาพนี้คุณจะไม่เจออะไร ฉะนั้นคุณต้องปลอมตัวเข้าไป
แล้วท่านรองอยากให้ผมปลอมตัวเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นรปภ
ค่ะคุณเฟิร์น เดี๋ยวออมจะรีบจัดการค่ะ
เรื่องถึงสำนักงานใหญ่แล้วเหรอคะคุณออม
ตอนนี้ฉันยังไม่แน่ใจ แต่ทำไมเราปล่อยให้มีหัวขโมยในบริษัท
มันเป็นความผิดของออยเองค่ะคุณออม ออยสะเพร่าเอง
พี่ออย ตอนนี้เราได้ไล่รปภที่ขโมยทองเราออกไปแล้วค่ะ
เราได้แจ้งความหรือเปล่า
ไม่ได้แจ้งค่ะ
ทำไมไม่แจ้ง
เออ ออยออยห้ามไว้เองค่ะ ออยกลัวบริษัทจะเสียหายและอีกอย่างหนึ่งราคาทองที่เขาขโมยไปก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ เกือบสามหมื่นเลยนะคะพี่ออย
ถ้างั้นคุณออมก็หักเงินพี่เลยค่ะเรื่องจะได้จบจบ
อ่ะ ครั้งนี้ออมจะคิดซะว่ามันเป็นบทเรียนแล้วกันนะคะ คราวหลังก็ระวังด้วย
ค่ะคุณออม
Yes หนูนึกว่าจะโดนคุณออมเล่นงานซะแล้ว
บอกแล้วไงระดับพี่ไม่ยอมให้เชื่อนง่ายๆหรอก
จริงด้วย เออ แต่ว่าเมื่อคืนทองยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะพี่ออยรปภไม่ยอมเอามาใส่เก๊ะเรา
นั่นน่ะสิสงสัยมันอยากจะลองดีกับพี่มั้ง ใครอะ
พี่ออย
ใครอยู่ตรงนั้น
เออ ขอโทษครับผมเองครับ
รปภแกเข้ามาทำอะไรในนี้
เออขอโทษครับผมเข้ามากินน้ำครับ
นี่มันรปภกะเช้าที่เพิ่งมาทำงานใหม่นี่
เข้ามากินน้ำแล้วใครจะเฝ้าข้างนอกถ้าเครื่องเพชรเครื่องทองหายแกจะทำยังไง
อ๋อพอดีลุงรปภกะกลางคืนเขามาเปลี่ยนเวรกับผมแล้วครับ
มาแล้วเหรอ ถึงฉันจะสวยแต่ฉันก็ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะ ฉันบอกแล้วไงว่าให้ปิดกล้องวงจรปิดแล้วเอาของขึ้นไปให้ฉัน
แต่ผมก็ทำตามแล้วนะครับ
โกหกของมันยังอยู่ในตู้อยู่เลย เถีย จะได้ตกงาน
ผมเอาขึ้นไปแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าโต๊ะคุณออยอยู่ตรงไหน ผมก็เลยเอากลับมาคืนที่อะครับ
เออใช่ เขาเพิ่งมาทำงานได้สองวันเองนะเขาจะรู้ได้ไงว่าโต๊ะพี่ออยอยู่ที่ไหน
แล้วไป เดี๋ยวฉันจะพาไปดู
อะไรกัน นี่ทำกันเป็นขบวนการเลยเหรอเนี่ย
ตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาไปดูโต๊ะทำงาน
ครับคุณออย
เร็วสิ
ครับ
เลิกงานหมดแล้วเนี่ย
นี่โต๊ะฉันอยู่นี่และคืนนี้ทำงานเสร็จเอาของมาใส่ในเก๊นี้นะ
ครับคุณออย
ลุง ลุงจะทำอะไรอ่ะ
เออ เปล่า ลุงไม่ได้ทำอะไร แล้วทำไมเองยังไม่กลับบ้านล่ะ
ถ้าผมกลับผมจะได้เห็นแบบนี้เหรอ
เห็นอะไร ลุงไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ไม่ได้ทำอะไรเหรอแล้วลุงไปถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดทำไม ผมรู้นะว่าลุงคุยอะไรกับคุณออย
คือ
ลุงผมเป็นผู้จัดการสาขาสีลมคุณเฟิร์นส่งผมมา
ผู้จัดการ
ใช่แต่ลุงไม่ต้องกลัวผมหรอกลุงฟังผมนะคนเรามันอยู่ที่ศักดิ์ศรีและจิตใจไม่ใช่เงินเงินลุงหามาได้ก็ใช้หมดแต่ความดีมันจะติดตัวลุงไปตลอดไม่มีวันหมด ผมฝากให้ลุงคิดไว้แค่นี้แหละแต่ลุงไม่ต้องกลัวนะผมไม่เอาเรื่องลุงไปบอกสำนักงานใหญ่หรอก ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับลุงแล้วนะ
ไม่มี
ฮะ แล้วมันหายไปไหนพี่ออย
ลุงรปภ ลุงรปภไปแน่เลย
อะไรกัน ของเก่าก็ยังไม่เคลียร์ ของใหม่ยังจะมาหาอีกเหรอ
เออคือจริงๆมันก็ไม่ใช่ของใหม่หรอกค่ะ
ไม่ใช่ของใหม่ มันหมายความว่าไงพี่ออย
เออคือว่า
ก็ทองพวกนั้นเป็นของเก่าที่พวกเขาขโมยไว้อะสิ
คุณเฟิร์นสวัสดีค่ะ
ท่านรอง
สวัสดีค่ะ เอ๊ะ พี่ออยไอ้นี่มันรปภนี่
จริงด้วย ไอ้รปภที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี่ อย่าบอกนะ
เออคุณเฟิร์น ผู้ชายคนนี้คือใครเหรอคะ
นี่คือคุณธนบูรณ์ผู้จัดการสาขาสีลม ฉันส่งมาสืบเรื่องทองของสาขานี้หาย คุณธนบูรณ์คะ
ครับคุณเฟิร์น ผมได้ยินกับหูว่าพวกคุณสองคนให้รปภขโมยทองขึ้นไปให้
เออคือ
คือว่า
พอเขาทำงานให้คุณเสร็จ คุณก็ไล่เขาออกและโยนความผิดให้เขา และทองที่หายไปเมื่อคืนก็เป็นพวกคุณนั่นแหละที่เอาไป
ไม่จริง ก็เห็นอยู่ว่าลุงรปภเป็นคนเอาไป
ผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาเอาไป ผมคุยกับเขาแล้ว เขาเป็นคนดี
คนดี เรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะคุณ
ใช่ ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเขาจะหนีไปทำไม
หรือลุงเขาจะขโมยไปจริงๆ ลุงเอ้ย
ว่ายังไงล่ะคะผู้จัดการสาขาสีลม ถ้าเขาไม่ได้เอาไป แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะ
ผมอยู่นี่
อ๋อ มาแล้วเหรอไอหัวขโมย เห็นไหมว่ามันขโมยทองไปจริงๆ
ใช่ ผมขโมยไปเอง แต่ผมขโมยไปจากลิ้นชักของคุณ
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับลุงแล้วนะ
ไม่จริงนะคะคุณออม อย่าไปเชื่อมันค่ะ
ใช่ค่ะ ขโมยมันจะพูดอะไรก็ได้ หลักฐานก็อยู่คามือนี่ไงคะ
แต่ผมเชื่อว่าเขาพูดความจริง
โอ๊ย เข้าข้างกัน มีผลประโยชน์หรือเปล่าเนี่ย คุณเฟิร์นคะ คุณเฟิร์นเชื่อที่ไอ้หัวขโมยนี่พูดหรือเปล่าคะ
เชื่อค่ะ ฉันเชื่อว่าเขาพูดความจริง
คุณเฟิร์น
คุณเฟิร์นคะ คุณเฟิร์นไปถึงรองเลขาท่านประธาน คุณเฟิร์นต้องมีเหตุมีผลสิคะ
พี่ออย
ฉันมีเหตุมีผลอยู่แล้วล่ะ ที่ฉันเชื่อว่าเขาพูดความจริง เพราะเขาไม่ใช่หัวขโมย
คุณเฟิร์นแน่ใจได้ยังไงคะ ว่าเขาไม่ใช่หัวขโมย
แน่ใจสิ เพราะเขาคือท่านประธานบริษัทเรา
ท่านประธาน
ท่านประธาน ทำไมไม่บอกผมล่ะครับคุณเฟิร์น
เฟิร์นก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เองค่ะ ว่าท่านปลอมตัวมา
คุณเป็นคนดีนะ แต่การที่จะจับพวกนี้ให้อยู่หมัด มันต้องใช้วิธีขโมยซ้อนขโมย
ครับท่านประธาน
อ่ะ
เอ่อ ท่านประธานคะ ออมควรจะจัดการยังไงดีคะ
คุณเป็นผู้จัดการสาขานี้นะคุณออม คุณควรจะต้องเด็ดขาด ผมจะบอกคุณทุกเรื่องไม่ได้นะ
ค่ะ ท่านประธาน
น้องออม พี่ขอโทษ
คุณออมคะ
พี่ขอโทษจริงๆ
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พวกคุณสองคนพ้นสภาพการเป็นพนักงาน และออมก็จะดำเนินคดี ข้อหายักยอกทรัพย์
ท่านประธาน
นี่แหละนะ เขาว่าเงินหามาได้ มันจะใช้หมด แต่ความดีมันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอด ไม่มีวันหมด หนูจงชดใช้กรรมที่หนูก่อเถอะ
ท่านประธาน ต้องติดคุกเหรอลูกหมู
พี่ออย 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 อย่าแจ้งความจับพวกเราเลยนะคะท่านประธาน พี่ออย ท่านประธาน
ยังไง ฉันก็ยังเป็นประธานบริษัทอยู่
คุณฟ้าต้องไปเป็นคนใช้ รับใช้ผมที่บ้าน
โอ๊ยอะไรเนี่ย
อุ๊ย ชั้นในของหนูเอง ฝากท่านประธานซักให้สะอาดด้วยนะคะ
อ่ะ
ทำไมเรื่องใหญ่ขนาดนี้หนูถึงไม่รู้เรื่อง แต่หนูเป็นประธานบริษัทนะคะคุณอา คุณอาจะข้ามหัวหนูแบบนี้ไม่ได้ ถึงหนูจะเป็นเด็ก แต่ยังไงบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่คุณพ่อหนูสร้างขึ้นมา หนูจะไม่ยอมขายหุ้นเด็ดขาด แค่นี้นะคะคุณอา
ฟ้า ใจเย็นๆน่ะ คนที่มาซื้อหุ้นก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนี่
ไอ้ขี้เก๊กที่จะมายึดครองบริษัทแล้วเนี่ยนะ ฉันไม่ชอบขี้หน้ามัน
พี่ฟ้า ทำไมไปพูดถึงคุณจิรายุแบบนั้นล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ ก็พ่อเขาทำให้พ่อแม่เราต้องตรอมใจ
พี่ฟ้า
พี่มิว ห้องนี้เหม็นจังเลยอะสงสัยคงต้องเปลี่ยนเป็นโรงเก็บขยะแล้วแหละ เพราะว่าคนบางคนตกอับจนต้องขายหุ้น
น้องออม ไม่เอานะ
คุณออมสวัสดีค่ะ คุณจิรายุสวัสดีค่ะ ฝน ไปไหว้พวกนี้ทำไม เสียมือเปล่า
นี่เธอ
คุณฟ้า คุณอย่าหลงในอำนาจเก่าให้มาก เพราะตอนนี้ ตระกูลผมมาซื้อหุ้นบริษัทนี้แล้ว
ๆ มันก็แค่หุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไง ฉันก็ยังเป็นประธานบริษัทอยู่
อ๋อ เหรอคะท่านประธาน หุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉันจะขายให้คนต่างชาติเข้ามา ดูสิ บริษัทนี้มันจะอยู่รอดไหม
พี่ฟ้า บริษัทที่คุณพ่อเราสร้างขึ้นมา ขอเถอะนะคะ อย่าทำแบบนี้เลย คุณจิรายุ คุณออม
แหม มือไม้อ่อนเลยนะคะท่านประธาน
เอาอย่างนี้ ถ้าไม่อยากให้พวกเราขายหุ้นให้ชาวต่างชาติ คุณฟ้าต้องไปเป็นคนใช้ รับใช้ผมที่บ้าน
คุณจิรายุ
เรื่องอะไรอะพี่มิว ออมไม่อยากต้องตื่นเช้ามา แล้วเห็นหน้ามันทุกวัน
ไม่ดีหรอกน้องออม เราจะได้แก้แค้นตระกูลที่ทำให้พ่อเราเสียใจไง
ขออนุญาตนะคะ โอ๊ย อะไรเนี่ย
อุ๊ย วัน เธอทำแบบนั้นกับท่านประธานได้ยังไง
เอ้า ตายจริง ขอโทษด้วยนะคะท่านประธาน ว่าแต่ชุดท่านประธานเนี่ยสวยมากเลยนะคะ อุ๊ย ชั้นในของหนูเอง ฝากท่านประธานซักให้สะอาดด้วยนะคะ อ่ะ
วัน ไปเตรียมอาหารเถอะ วันนี้คู่มั่นฉันจะมาทานอาหารด้วย อย่ากวนท่านประธานเลย ท่านกำลังทำงานอยู่
ค่ะคุณหนู ขอตัวก่อนนะคะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
พี่มิว เรื่องที่จะฝากพี่เช็คเข้าทำงานไปถึงไหนแล้ว
กำลังดำเนินการให้อยู่ น่าจะเร็วๆนี้แหละ
ขออนุญาตค่ะ
เอ๊ะ ทำไมแม่บ้านคนนี้หน้าตาคุ้นๆจัง
จะไม่คุ้นได้ยังไงล่ะ เนี่ย ท่านประธานบริษัท ซี วี เอ็ม เลยนะ คนที่ไล่คุณออกจากบริษัทไงล่ะ
กระจอก ตกอับขนาดนี้เลยเหรอครับ ท่านประธาน
ขอโทษนะคะ คุณธนบูลที่คุณถูกไล่ออกก็เพราะคุณช่อโกงไม่ใช่เหรอคะ
หยุดนะน้ำฝน อย่ามาว่าคู่หมั้นฉันแบบนี้นะ
เออขอโทษค่ะคุณออม
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
พี่ฟ้าไหวไหม ให้หนูมาอยู่เป็นเพื่อนไหม ไม่ต้อง เขาอยากระบายอารมณ์กับฉัน ไม่ใช่เธอ พี่ฟ้า งั้นหนูไปก่อนนะ มีอะไรให้หนูช่วยก็บอก
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ขอโทษนะ ขอโทษ
พอกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย หน่อย เจ้านายยังทานข้าวไม่เสร็จ ขี้ข้ามาแอบกินข้าวในครัวเนี่ยนะ ขึ้นไปทำความสะอาดห้องให้คุณผู้ชายนู่น
แต่ฉันยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า เธอจะอะไรกับฉันนักหนาเนี่ย
ไม่ต้องกิน บอกว่าไม่ให้กินไง โถยก็แค่ขี้ข้า